นี่ครับเหรียญจริงประมาณนี้ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งครับ วัดท่ากระบือสมุทรสาครครับ รุ่นจะเป็นน่าจะเป็นหลานๆเอามาให้ฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ท่ากระบือครับ เหรียญนี้ความละเอียดนะครับ ทำได้สวยงามครับ ดูด้านหน้าด้านบนเลยครับ แล้วก็ พระรุ่งครับ วัดท่ากระบือครับ นี่ ไปดูด้านหลังนะครับ นะครับซูมออกแล้วกันครับ นะครับเดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆครับพ.ศ. 2538 นะครับนี่ครับ นี่ครับ ใกล้ๆครับ ขอบคุณที่ติดตามมาแล้วกันนะครับกับช่อง10 ล้าน YouTube Channel ครับ เพื่อศึกษานะครับ บูชาผมไม่รู้นะครับ เอายังไงก็ขอบคุณที่ติดตามครับ วันนี้สวัสดีครับ